ที่จังหวัดปราจีนบุรีได้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนท้ายรถบรรทุกค่ะ คนขับนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถบรรทุกกำลังขับผ่านสี่แยกสัญญาณไฟที่มีรถเก๋งขับตามมาด้วยความเร็ว ได้พุ่งชนท้ายรถบรรทุกอย่างแรง เหตุเกิดบริเวณสี่แยกไฟแดงหน้านิคมอุตสาหกรรมโรจนะ ถนนเส้น สามศูนย์สี่ เขาหินซ้อนมุ่งหน้ากบินทร์บุรี พบรถเก๋งอยู่ในสภาพพังเสียหายทั้งคัน ส่วนคนขับนั้นติดอยู่ในรถกู้ภัยได้นำออกมาทำการ ซี พี อาร์ ช่วยชีวิตแต่ว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทราบชื่อคือนายวันชัยอายุ สามสิบเจ็ด ปี ส่วนรถคู่กรณีนั้นเป็นรถบรรทุก สภาพรถบริเวณกันชนท้ายฝั่งซ้ายได้รับความเสียหาย คนขับรถบรรทุกเล่าว่าขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุก็จอดติดสัญญาณไฟแดงอยู่ จากนั้นพอได้สัญญาณไฟเขียวขับรถมาตามปกติไม่ถึงสองนาทีได้ยินเสียงดังบริเวณท้ายรถคิดว่ารถยางระเบิด ปรากฏว่าจอดลงไปดูก็พบว่ามีรถเก๋งมาชนท้าย จึงได้วิ่งข้ามฝั่งไปบอกหน่วยกู้ภัยที่อยู่ฝั่งตรงข้าม จุดเกิดเหตุเพื่อให้มาช่วยเหลือ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ